สวัสดีครับผู้ปกครอง ของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพห้วยยอดที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอรบกวนเวลาของผู้ปกครอง สักเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะ ชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ของนักเรียนนักศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ผมต้องขออภัยผู้ปกครอง เป็นอย่างยิ่งที่ ทำการประชุมผู้ปกครองแล้วก็ชี้แจงช้าไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่าผมติดราชการอยู่ต่างจังหวัด เพิ่งกลับมา แต่ว่าก็ได้มอบหมายคุณครูที่ปรึกษา ได้ทำการเก็บ ข้อมูล แบบแจ้งความประสงค์ในการ ฉีดวัคซีน แล้วก็แบบคัดกรอง ก่อนฉีดวัคซีนล่วงหน้าไว้แล้ว ในวันนี้ผมนำเรียนผู้ปกครองอย่างนี้นะครับว่าการประชุมผู้ปกครองเนี่ย ผมจะอัดเป็นวิดีโอไว้ ความยาวสักประมาณ7นาที แล้ว ในการประชุมผู้ปกครองก็เป็นการประชุมโดยคุณครูที่ปรึกษาแต่ละห้อง ทั้งนี้เพื่อที่จะ ได้พบปะกับผู้ปกครองได้อย่างใกล้ชิดผู้ปกครองสามารถสอบถาม กับคุณครูศึกษาในประเด็นต่างๆได้ง่าย ซึ่งได้กำหนดให้มีการประชุม ผู้ปกครองพร้อมกับนักเรียนนักศึกษาในความปกครองของท่านเนี่ยนะครับ ในวันที่ 23 กันยายน 2564 ในเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีแต่ว่าสำหรับนักศึกษา ที่ไปฝึกงานหรือฝึกอาชีพอยู่ในสถานประกอบการ คุณครูศึกษาจะนัดเวลาเป็นช่วงหัวค่ำ หรือเวลาใดที่คุณครูเห็นว่าเหมาะสมนะครับผมก็ได้มอบหมายไปอย่างนั้น ขอนำเรียน ให้ผู้ปกครองได้ทราบว่าของเราเนี่ยมีนักเรียนนักศึกษาอยู่ทั้งหมด 1,204 คน แต่ว่าณวันนี้ ได้ ออกกลางคันไปแล้วจำนวน 20 คน ที่ทราบอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าในการ จ่ายเงินอุดหนุน เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง ตามนโยบายของรัฐบาลจำนวน 2,000 บาทนั้น มีผู้ไม่มารับเงินแล้วก็ติดต่อไม่ได้จำนวน 20 คน ดังนั้น เรา คาดว่า นักเรียน ที่เหลือเนี่ย 1,180 คน ก็คิดว่า น่าจะ ได้ข้อมูลในการฉีดวัคซีนครบ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังณวันนี้นะครับตอนที่อัดเทปอยู่เนี่ยเป็นวันอังคารที่ 21 กรกฎาคมขออภัยครับกันยายน 2564 มีนักเรียนนักศึกษาตอบกลับมาแล้วเพียง950 คน เรายังขาดอยู่อีก 230 คนที่ยังไม่ได้ตอบมานะครับ ยืนยันการฉีดวัคซีนประมาณนะโดยประมาณ 93% แล้วก็ตอบว่าไม่ประสงค์จะฉีด อีก 7% ที่ไม่ประสงค์เนี่ยก็อาจจะ มีเหตุผลส่วนตัว เช่นร่างกายไม่พร้อม หรือ กรณีที่ฉีดวัคซีน กับหน่วยงานอื่นแล้ว นักเรียนนักศึกษาก็จะตอบว่าไม่ประสงค์จะฉีดเนื่องจากฉีดกับหน่วยงานอื่นแล้ว อย่างนี้ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้แยกเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็นำเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบ ผมนำเรียนขั้นตอนอย่างนี้นะครับว่า ในช่วงเวลาวันที่ 10 ถึง 17 เนี่ยวิทยาลัยได้จัดเตรียมรายชื่อ นักเรียนนักศึกษาเพื่อทำการสำรวจ ความประสงค์ในการฉีดวัคซีน 17 ถึง 22 กระทรวงให้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครอง แต่ว่าเราเลทไปนิดนึงเราทำความเข้าใจภายหลังจากเก็บข้อมูลแล้วคือประชุมผู้ปกครองวันที่ 23 21 ถึง 24 ผู้ปกครองก็จะต้องส่ง แบบแจ้งความประสงค์แล้วก็แบบคัดกรอง คืนกลับให้คุณครูที่ปรึกษา ทีนี้วิทยาลัยการอาชีพยอดในกำหนดให้ส่งได้2วิธีนะครับหนึ่งก็คือส่งทางไลน์ทางระบบออนไลน์ผ่านถึงครูที่ปรึกษาแล้วครูที่ปรึกษาก็จะปริ้น ออกมาเอง กรณีที่2หลายท่านก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการปริ้น ก็สามารถมารับแบบฟอร์มจากคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็นำส่งให้กับคุณครูที่ปรึกษาก็ได้ กระทรวงกำหนดถึงวันที่ 24 ก็จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากวันที่ 24 นั้นเป็นวันหยุดราชการ แล้วพอวันที่ 25 เนี่ยเราจะต้องส่งข้อมูลให้กับ ศึกษาธิการสำนักงาน อาชีวศึกษาจังหวัด เพื่อรวบรวมส่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดดังนั้นถ้าเกิดว่ารอถึงวันที่ 24 นี้เราจะทำงานไม่ทัน จึงได้กำหนดไปว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยให้ส่งให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันที่ 22 กันยายน 2564 แต่ถ้าเก็บตกอย่างไรเนี่ย ต้องไม่เกินวันที่ 23 ดังนั้นคุณครูศึกษาได้ประชุมผู้ปกครองในวันนี้นะครับ 23 ที่ท่านกำลังประชุมอยู่เนี่ย ก็เป็นการทบทวนเป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วหรือยัง วันที่ 26 ศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็ประธานอาชีวะจังหวัดผอ.เขตพื้นที่ก็ประชุม ร่วมกับ ผู้เกี่ยวข้องเพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ 28-30 กันยายนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะทำแผนการฉีดวัคซีน พอวันที่ 1 ตุลาคม วิทยาลัยของเราเขาจะได้ทราบว่า เด็กการอาชีพห้วยยอด จะเข้ารับการฉีดวัคซีนวันไหน 4 ตุลาคม 64 เป็นต้นไปก็เริ่มฉีดวัคซีนวันแรก แต่ว่าก็ต้องเรียนตามลำดับนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเริ่มฉีดวันแรกแล้ววิทยาลัยการอาชีพห้วยยอดจะได้ฉีดวันที่ 4 เรา ยัง ไม่ทราบแต่ว่าวันที่ 1 ตุลาเนี่ยเขาจะแจ้งให้เราทราบว่าหน่วยงานของเรา เด็กของเราจะฉีดวัคซีนวันไหนแล้วก็จะประสานผ่านผู้ศึกษาแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบว่าลูกของท่านนั้นฉีดวัคซีนในวันไหนนะครับ คิดว่าปลายเดือนตุลา64เนี่ยก็จะเริ่มฉีดเข็มที่ 2แล้วกระทรวงก็คิดว่าวันที่ 15 พฤศจิกายน 64เนี่ยก็ฉีดวัคซีนได้ครบทั้งหมด ครบ2เข็มแล้วก็คาดว่าหลังจากนั้นก็จะเปิดการเรียนการสอน เป็นปกติ ในโรงเรียนหรือในสถานศึกษาได้ตั้งแต่ หลัง 15 พฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ นำเรียนผู้ปกครองอย่างนี้นะครับซึ่งทุกท่านก็ได้ดำเนินการมาแล้วนะครับเอกสารที่ผู้ปกครองต้องลงนามเนี่ยมันเป็นเอกสารที่เรียกว่าภาคผนวกที่ 4 ผมเอาตามหัวข้อ บนหัวกระดาษนะครับเป็นแบบแสดงแจ้งความประสงค์อันนี้ผู้ปกครองต้องแจ้งความประสงค์นะครับไม่ใช่นักเรียน แล้วก็ภาคผนวกที่ 5 เป็นแบบคัดกรอง ผู้เรียนซึ่งผู้ปกครองก็จะต้องเป็นผู้ที่ ลงนามเช่นเดียวกัน ใครเป็นผู้ปกครองได้บ้าง ขั้นแรกก็เป็นพ่อแม่นะครับถ้าพ่อแม่ไม่อยู่ก็เป็นผู้ที่มามอบตัว ให้กับนักเรียนไอ้นี้ผมพูดในกรณีที่คนมามอบตัวไม่ใช่พ่อแม่นะครับ หรือผู้ที่ดูแลนักเรียนอยู่ในปัจจุบันเช่นปู่ย่าตายาย หรือใครก็แล้วแต่ ที่นักเรียนอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าในแบบฟอร์มต้องเขียนความสัมพันธ์ให้ชัดว่าเป็นปู่เป็นย่าเป็นอาเป็นพี่เป็นลุง แต่ถ้าเป็นพี่ต้องบรรลุนี้ต้องอายุเกิน25ปีนะครับต่ำกว่า25ปีนั้น อนุญาตให้กับผู้เรียนไม่ได้นะครับ ทีนี้ถามว่า จะมีคำถามถามมาว่ากรณีที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วหรือฉีด1เข็มแล้วกับหน่วยงานอื่น จะทำอย่างไร ให้ตอบอย่างนี้นะครับในแบบแจ้งความประสงค์เนี่ยท่านต้องตอบว่า ไม่ประสงค์จะฉีดเนื่องจากฉีดกับหน่วยงานอื่นแล้วหลายคนโทรศัพท์มาสอบถามคุณครูคุณครูก็ปรึกษาผมว่าเอ๊ะเด็กเขาฉีดมาแล้วเข็มหนึ่งเช่นเป็นซิโนแวคซิโนฟาร์ม อยากมาฉีดเข็มที่2ไฟเซอร์ได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะครับอันตรายกับตัวนักเรียนนะครับถ้านักเรียนฉีดวัคซีนกับหน่วยงานใดแล้ว เข็มที่2ก็ให้ไปกับหน่วยงานนั้นต่อก็จะนัดต่อเนื่อง ย้ำนะครับ ฉีดวัคซีนกับหน่วยงานไหนแล้วให้ฉีดให้ครบ2เข็มถ้าฉีดครบ2เข็มแล้วจะมาแจ้งความประสงค์ว่าจะฉีดเพิ่มเป็นเข็มที่3เป็นไฟเซอร์นี่ก็ไม่ได้นะครับอันตรายกับตัวผู้เรียนว่าเขาจะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว เมื่อมีฐานข้อมูลอยู่แล้วถ้าเกิดมีเข็ม3ก็จะประสาน ผู้ที่ฉีดไว้แล้วมาถึงตัวนักเรียนเองนะครับ นักเรียนทุกคนต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 หรือไม่ตอบก็คือไม่จำเป็นนะครับไม่ได้บังคับ กระทรวงไม่ได้บังคับ แต่ว่าการฉีดนั้นเป็นการป้องกันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ผู้ปกครองก็ต้อง ใช้ ความรู้ในการวินิจฉัยในการตัดสินใจลูกหลานของท่านด้วยตัวท่านเองนะครับ ถามต่อไปว่าจะเปิดเรียนได้เมื่อไหร่ ก็ การเปิดเรียนในภาคเรียนหน้าเปิด1 พฤศจิกา 64 แน่นอนแต่ว่าจะเรียนแบบออนไลน์หรือออนไซต์ต่อขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ในขณะนั้นนะครับณวันที่1 พฤศจิกา 64 แต่กระทรวงคาดว่าหลังจาก15 พฤศจิกา 64 เนี่ยจะจัดการเรียนการสอนใน สถานศึกษาได้เป็นปกติ หลังจากนักเรียนฉีดวัคซีนครบ2 เข็มแล้วซึ่งอันนี้เป็นแผนการนะครับความแน่นอนความชัดเจนก็ต้องรอให้ ถึงเวลานั้นว่าโควิดมันจะคลี่คลายไปอย่างไรผลการฉีดวัคซีนของนักเรียนทั้งประเทศนั้นเป็นอย่างไร อันนี้คือที่ผมจะชี้แจงให้ผู้ปกครองได้ทราบโดยคร่าวๆความจริงผมตั้งใจว่าจะใช้เวลาสัก7 นาทีแต่ว่าตอนนี้ใช้เวลามา11 นาทีแล้วครับผู้ปกครองครับ หลังจากนี้คุณครูที่ปรึกษาก็จะได้คุยกับผู้ปกครองผู้ปกครองมีประเด็นใดที่จะ สอบถามก็ ถามครูศึกษาได้เลยนะครับ ผมเรียนผู้ปกครองนิดหนึ่งว่า เมื่อมีแผนการฉีดวัคซีนเมื่อกำหนดการฉีดวัคซีนแล้วว่าจะเป็นวันไหนเนี่ย จะแจ้งให้ทราบส่วนสถานที่นั้นในขั้นต้น หน่วยงาน ทางหน่วยงานของกระทรวงให้ใช้สถานที่ของสถานศึกษาเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนก็คิดว่าของเราก็น่าจะฉีดวัคซีนที่วิทยาลัยการอาชีพ ห้วยยอด ในวันที่มาฉีดวัคซีนให้ นักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับ นำเอกสารที่เป็นแบบฟอร์มที่เขียนว่าภาคผนวกที่4บนหัวกระดาษนะครับและภาคผนวกที่5ถือมาด้วยนะครับถือมาเพื่อที่จะส่งให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เขาทำหน้าที่ฉีดวัคซีนส่วน คนที่นำมาส่งครับครูที่ปรึกษาแล้วเอาตัวจริงมาส่งแล้ว ค่อยประสานกับครูที่ปรึกษาก่อนวันฉีดวัคซีนนะครับว่าจะติดต่อขอเอกสารจากครูที่ปรึกษามาได้อย่างไรถ้าไม่ถืออันนี้มา เจ้าหน้าที่จะไม่รับตรวจ <laughs> ขอไปไม่รับฉีดวัคซีนนะครับขอย้ำให้ผู้ปกครองกับนักเรียนศึกษาได้เข้าใจเป็นขั้นต้นนะครับรบกวนเวลาของผู้ปกครองไปเป็นเวลา12 นาทีนะครับขอบพระคุณที่ท่านได้ ให้ความสนใจมาประชุมผู้ปกครองกับคุณครูศึกษาในวันนี้ครับ แล้วมีโอกาส ได้ประชุมผู้ปกครองแบบเต็มๆก็จะได้เจอกันครับสวัสดีครับ